วันนี้จะมาทำคลิปลงอีผู้หญิงที่หิวแสงให้หน่อยนะ อีไม่เอ่ยชื่อมันดีกว่า ที่ออกมาด่าคนอื่นนะ คนอื่นด่าเยอะเลย ว่าเขาคนโง่มั่ง ด่าว่าเขาไอ้นั่นมั่ง ถามหน่อยว่า มันเป็นเรื่องของมึงไหม มันไม่ใช่เรื่องของมึง เขาไม่ได้เอาเงินมาซื้อ มึงไม่ต้องสาระแนออกมา มึงไม่ต้องสาระแนออกมาพูดนะ ไม่ต้องมาพูดเลย มึงดูแลตัวมึงกับครอบครัวกับตระกูลมึงให้ดี แค่นั้นพอนะ แล้วคนอื่นเขาออกมาทำคลิปพูดถกเถียงกับมึง มึงก็รับไม่ได้ มึงก็ทำคลิปออกมาด่าเขาอีก ทำไมมึงเป็นพระเจ้าหรือมึงเป็นนางฟ้าเราถึงด่ามึงไม่ได้ ทีมึงยังทำคลิปมาด่าคนอื่นได้เลย แล้วคนอื่นก็ทำด่ามึงไม่ได้ไง ฮะ มึงออกมาด่าคนอื่นเขาเนี่ยมึงหิวแสงเนี่ย ฮะ ถ้ามึงหิวข้าวมึงก็ไปแดกข้าวไปแดกยาแล้วก็นอนซะอีสัตว์ ออกมาด่าคนอื่นเขานี่โอ้โห มึงนี่คือแม่หญิง แม่หญิงใน YouTube ทำไมดังดังแล้วรู้สึกเกรี้ยวกราดเหรอ เป็นคนดังแล้วเกรี้ยวกราดไง ปากมึงแซบไง ปากมึงแซบมากใช่ไหม ใครเขาออกมาไอ้นั่นมึง มึงก็แซบมากเนาะ คือมึงว่าด่าคนอื่นได้ แต่คนอื่นไม่สามารถที่จะพูดว่ามึงได้ ใช่ไหม มึงนี่สุดยอดคนเลยนะ สุดยอดคน คนอื่นเขาด่ามึงได้ ด่ามึงไม่ได้ แต่มึงด่าคนอื่นได้ มึงอะหยุดทำคลิปมาลงด่าคนอื่นได้แล้ว เวลามีเรื่องอะไรมึงไม่ต้องมาลงเลยนะ กูเตือนมึงไว้นะ เพราะมันไม่ใช่เรื่องอะไรของมึงเลย มึงมาเสือกเรื่องคนอื่นเขานะ แล้วเวลาคนอื่นทำคลิปโต้เถียงกับมึง มึงก็ออกมาพูดนู่นพูดนี่พูดอะไรของมึงก็ไม่รู้ อีชิบหาย มึงนี่หิวแสงนะ อีเหี้ย แล้วนักข่าวอะ นักข่าวเขาไอ้นั่นอะ เออ นักข่าวเขาเอาข่าวไปลง มึงก็หาว่านักข่าวตัดคลิปไอ้นั่นไอ้นี่ลง ว่าคลิปที่มึงพูดไม่ดีตัดต่อเอาไปลง มึงไปด่านักข่าวเขาอีก ด่าพวกนักข่าว พวกประกาศข่าวอีก อ่านข่าว เนี่ย มึงนี่เก่งจริงๆ มึงนี่สุดยอดนะ เนอะ มึงนี่สุดยอดมากนะ เป็นคนดังแล้วมึง คนดังแล้วด่าไม่ได้ไง แค่นี้นะ อีงามไส้
ยังอยู่ค่ะ
เอาสีเขียว